คนบันเทิงแฟนคลับส่งกำลังใจให้น้องมีญ่าหลังมาร์กี้โพสต์คลิปล่าสุด หลายคนต่างรักและเอ็นดูน้องมีญ่าลูกสาวฝาแฝดของมาร์กี้ป๊อก เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักและพัฒนาการของน้องมีญ่าอยู่บ่อยครั้ง ผ่านโซเชียล ล่าสุดวันนี้ สิบสอง กรกฎาคม มาร์กี้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยคลิปน้องมีญ่าอยู่ในชุดคนไข้โรงพยาบาล แขนขวาใส่เฝือก และมาร์กี้ก็พูดกับลูกสาวว่า น้องมีญ่าแข็งแรงมากใช่ไหมคะ หนูเข้มแข็งที่สุดในโลก โอเค พร้อมแคปชั่นระบุว่า เจาะน้ำเกลือไม่ร้องไห้เลยสักนิด สมกับเป็นลูกแม่จริงๆ ตอนนี้หายดีกลับบ้านแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับแสดงความห่วงใยว่าน้องเป็นอะไร ทางทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องมีญ่านะคะ